น uh huh ี่จิ๋ว hey. บ yeah, the uh ่าวนลเม็ดอาบ่าวพลเม็ด เฮ้ยผีหลอกก็เข้าไปอ่ะเขาพ่อก็แย่เล่นไงก็หยิบให้แล้วไงครับเฮ้ยเข้าไปกี่กัดเนอะ Nå kommer det!